ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีมาเดินในเมือง ลันซู ทางภาคใต้ของเยอรมนีค่ะ ที่นี่เขาเรียกบาเยนบาวาเรียค่ะ บาวาเรีย ครับ อยู่ทางภาคใต้ของเยอรมันนะคะ เมืองนี้เก่าแก่มากค่ะ เมืองนี้500 ปี เป็นเมืองเก่าแก่ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเมืองนี้ค่ะ โบสถ์สูงสวย วันนี้ท้องฟ้าแจ่ม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้า ใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิแล้วก็อากาศจะ แบบนี้ค่ะ บางวันก็จะได้อากาศแบบนี้เลย ท้องฟ้าแจ่ม ในเมืองผู้คนเขาก็จะ มานั่งดื่มนั่งกินกันเพราะอากาศดีนะคะ อากาศจะไม่ร้อน ฤดูใบไม้ผลิอากาศจะไม่ร้อน อากาศ อุ่นประมาณ 12 15 ก็ถือว่าอุ่นแล้วค่ะ ถ้าทางยุโรป อากาศ 12 15 ถือว่าอุ่น เพราะว่าถ้าหน้าหนาวก็เขาก็จะ-5 -10 -20 สวยงามค่ะ เป็นเมือง ที่นักท่องเที่ยวเที่ยวเยอะค่ะ เมืองลันซู ท้องฟ้าแจ่ม บ้านเมืองเขาสะอาดค่ะ เพื่อนๆ สะอาดมาก เป็นระเบียบ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีทำคลิปต่อไปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากที่เขา มาแวะชมคลิปป้าตรีนะคะ